สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาจัดทีม Full Icon ที่ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งกันนะครับ ก็มาลองดูกันว่าจะมีใครกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาจัดทีมกันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็มาลองดูกัน ก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกันให้ด้วยนะครับ ก็มาลองดูกันว่าจะถึง หนึ่งพันห้าร้อย ซับภายในคืนนี้หรือเปล่าก็รบกวนเพื่อนๆทุกคนกดซับกันให้ด้วยนะครับ มา ได้เวลาจัดทีมกัน เดี๋ยวก็ไปกันแบบไวๆเลยนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแผนแป๊บหนึ่ง อืม ขอเป็น แผนเป๊ป สี่สองหนึ่งสาม นะครับ แผนนี้อมตะที่สุดแล้วนะสำหรับผม เมสซี่ แรดฟอร์ด เนมาร์ ยิ่งได้คาร์ลอสมาใหม่นี่โอ้โห ยิ่งใจชื้นมากเลยนะ คาร์ลอส เก้าห้า ตำแหน่งที่แบบ ตามล่ากันมาตั้งนานนะครับ ผมขอเน้นหลักไปที่ไอคอนนะ ก็เหมือนที่ได้บอกต้นคลิปเอาไว้ก็ ไอคอน ล้นๆเลย ใส่เมสซี่ซ้ำอีกสักคนได้ไหม ก็นี้ผมถ่ายตอนที่บราซิลแข่งกับสเปนนะ อันนี้โอลิมปิกแข่งกันอยู่นะ เดี๋ยว คลิปลงแรงเดี๋ยวผมจะตามมาแล้วกันนะ เดี๋ยวขอไป จัดทีมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับชมเกมบราซิลกับสเปนก่อนนะ อืม เบคแฮม ลุ้นแทน อยากให้สเปนได้แชมป์เนาะ เปดี้แบบ ลงเล่นมาเจ็ดสิบกว่านัดแล้วโหหอบหอบตายเลย อืม ในแต่ละตำแหน่งก็ต้อง สำรอง เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนบูทด้วยนะ บูทผมจะไปเปลี่ยนเป็นของบาซ่านะ จะได้บูทเยอะๆหน่อย ก็ถ้าเกินสามนาทีก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดเป็น อี พี สองมาให้ได้รับชมแล้วกัน นี่โยฮันผมใส่ไปยังนะ ใส่ไปแล้วนี่หว่า มีคนเคยบอกว่าสำรองนี่ เกมลุกจ๋าเลยเนาะ ให้ผมลืมเบคเคนบาวเออร์ได้ไงวะ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ใน YouTube ก็ จะถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ซับแล้วนะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อืม แบ็กซ้ายจำได้ว่าคาร์ลอส เก้าห้า เฮ้ยจะทันสามนาทีไหมแป๊บนึงแป๊บนึงคาร์ลอสคาร์ลอส นี่เลื่อนผ่านไป นี่ ก็จะสามนาทีแล้วฝากเพื่อนๆรับชม อี พี สองกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจัดต่อไป แบ็คขวามีคนถามว่าทำไมไม่ใช้คาฟูทำไมต้องเป็นมัลดีนี่นะส่วนตัวผมคิดว่า มัลดีนี่เรื่องเกมรับเขาทำได้ดีด้วยนะเกมรุกเขาก็เติม เติมไปช่วยก็ดีอยู่นะครับถ้าผมเลือกผมก็เลือก มัลดีนี่นะครับ ต้องเป็นมัลดีนี่ร่างนี้ด้วยนะ นี่ สุดจัดบอกเลย stat อาจจะน้อยกว่าคาฟูก็จริงแต่ถ้า แต่ถ้าถามว่าเรื่อง เกมรับนี่ผมก็ให้เขานะ ประตูก็ต้องโอลิเวอร์คาน คานอยู่ไหนเนี่ยคานยวย อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับหน้าตาทีม ไอคอนที่ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งนะครับ เอ้ายังไม่ได้ boost เลยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ boost แป๊บ ก็เพื่อนๆเชียร์ใครนะสเปนหรือบราซิลก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ส่วนตัวผมเชียร์นี่นะ สเปนอยากให้เปดี้ได้แชมป์ อืม ลืมไปหมดแล้วกดผิดกดถูกไปหมดแล้วนะตอนนี้ บาร์เซโลนา จัดไปวัยรุ่น เดี๋ยวมาดูกันค่าพลังจะเท่าไหร่ ห้าพันเจ็ดสิบแปด นะครับก็ boost ได้ประมาณนักเตะ boost นักเตะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนนะครับที่เป็นนักเตะบาร์ซ่า ก็เดี๋ยวมาดูโดยรวมของทีมแล้วกัน ก็ประตูผมใช้เป็นโอลิเวอร์คานนะครับแบ็กซ้ายเป็นคาร์ลอสที่เพิ่งเปิดได้จากแพ็คที่ผ่านมานะครับ แบ็คขวาผมใช้มัลดีนี่นะครับไม่ได้ใช้คาฟูนะครับ เซนเตอร์เป็นเบเคนบาวเวอร์กับ คาเลสปูโยนะครับ เอ่อ กลางทั้งสองคนใช้เป็นเดวิดเบคแฮมกับพาทริกเวล่านะครับ กลางรุกใช้เป็นเหยินน้อยโรนัลดินโญ่นะครับสามประสานแดนหน้าเป็นเนมาร์แรดฟอร์ดแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่นะครับ สำรองผมใช้เป็นลูมินิเก้กาก้า กาก้าโยฮันครัฟ สตีเวนเจอราร์ดโรมาริโอวานบาสเทนแล้วก็พี่โดนะครับพี่โดร่างมาดริดด้วยนะครับร่างนี้ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆให้คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ด้วยนะ ก็คิดว่าไม่น่าพลาดใครแล้วนะครับสำหรับการจัดทีมครั้งนี้ปกติถ้าจัดทีมทีไรผมจะ จัดพลาดบ้างนะเพื่อนๆก็ชอบมาคอมเมนต์กันก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับก็จะถึง หนึ่งพันห้าร้อย sub แล้ว ห้าร้อย สี่ร้อย นี่แหละจำไม่ได้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกด sub กันให้ด้วยนะครับก็มาลองดูกันว่าจะถึงกันหรือเปล่าก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไปละครับสวัสดีครับ